สวัสดีค่ะ ท่านไหนที่โอนมาแล้วเราก็จะส่งของให้แล้วนะคะ วันนี้อาจจะมีบางเจ้านะคะ ที่โอนมาวันนี้นะคะ โอนช้านะคะ เราก็จะส่งของให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ไปเลยค่ะขนของขึ้นรถกัน ก็จะมีบางเจ้าที่โอนมาวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่บางเจ้าก็หลายเจ้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะส่งของให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ รับรองว่าได้ของกันทุกคนค่ะสำหรับใครที่โอนมาแล้วเนาะใครที่โอนแล้วรบกวนโทรแจ้งด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ทักเฟซทักไลน์มานะคะ รบกวนโทรแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าไม่โทรแจ้งแม่ค้าไม่รู้นะคะ ว่ายอดของใครบ้างนะคะ แม่ค้าจะได้เช็คนะคะ ว่ายอดเข้าหรือยัง โอนหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ บางคนนะคะ ลืมโทรแจ้งนะคะ ก็ได้มาวุ่นวายหาชื่อหาอะไรกัน อย่างใหญ่นะคะ ก็เสียเวลากันไปเยอะแยะมากมายนะคะ สำหรับใครที่ทักเฟซทักไลน์มาก็โอนแล้วรบกวนแจ้งสลิปให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าร้านเราไม่เคยมีระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกโอนเนาะเพราะว่าทางเราร้านเราก็ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ลงของไปวันที่สิบเก้านะทุกคนวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสองนะคะของ <laughs> สีหมดไปแบบว่าเยอะมากนะคะ ลูกค้าสั่งแบบยกม้วนยกม้วนกันไปเหมายกม้วนกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่ายกม้วนนะคะ จะได้ส่วนลดนะคะ ม้วนละสามสิบบาทเลยนะคะ โปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะปลดโปรโมชั่นนะคะ เดือนสิงหานะคะ โปรโมชั่นวันแม่เนาะทุกคนก็จะมีส่วนลดให้นะคะ ยกม้วนส่วนลดสามสิบบาทเลย แบบว่ารถคันเล็กนะคะ ยัดแบบแน่นๆเลยนะคะ ทุกวันเลย ยัดทั้งข้างหลัง ยัดทั้งข้างหน้านะคะ ยัดเข้าไป นะคะ นี่ ยังคงสถิตินะคะ คือสามสิบบ้านก็คือเอาไม่เกินนี้นะคะ วันละสามสิบบ้านเนาะทุกคน สามสิบบ้านนะคะ จัดของก็กำลังจัดของเราก็มีแค่นี้นะคะ ก็เอาวันละสามสิบบ้านก็พอนะคะ ที่เหลือก็ไว้ส่งวันถัดไปถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามจะไม่ให้ค้างนะคะ ก็ส่งให้ทัน กลัวไม่ทันเวลานะคะ อันนี้ก็ จะอันนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ เพราะว่าขนส่งปิดรับนะคะ บ่ายสองโมงนะคะ เราต้องไปให้ถึงก่อนบ่ายสองโมงนะคะ ไปถึงขนส่งให้ให้ถึงขนส่งก่อนบ่ายสองโมงนะคะ ก็ออกรถแล้วก็แบบว่า อย่างด่วนจีเลย แล้วก็ต้องรีบไป โอ้โห คุณยายสองกล่องเลยนะคะ สีนะคะสำหรับสีถ้าใครสั่งสามสีหนึ่งกิโลก็ยังพอมีบ้างนะคะ แต่ตอนนี้บอกเลยนะคะ สีขาวหมดไปแล้วนะคะ สีส้ม สีฟ้าเข้มนะคะ สีแดงสด สีแดงช้ำนะคะ หมดไปแล้ว สีน้ำเงินนะคะ หมดไปนะคะ ใช่ ถ้าถ้าใคร ครีมสีครีมก็หมดนะคะ ถ้าใครสั่งแบบสามสีหนึ่งกิโลสีน้ำเงินยังพอมีนะคะ ยังพอได้อยู่นะ เพราะว่ามีม้วนสิบกิโลนะคะ ถ้าใครจะเอาม้วนละสองกิโลไม่มีแล้วนะคะ สีน้ำเงิน ทั้งน้ำเงินใสและน้ำเงินขุ่นนะคะ หมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สามวันสั่งของมาสามวันนะคะ ของหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เราสั่งของไปอีกแล้วนะคะ แต่ว่า ทางโรงงานนะคะ หยุดสองวันนะคะ ทางโรงงานหยุดทำบุญนะคะทำบุญสองวันก็เลย ยืดเวลาของเราออกไปอีกนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมาทันไหมอาทิตย์นี้คงไม่น่าจะทันนะคะ ก็รอดูวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ที่ของจะมาถึงถึงเรานะคะ ต้องดูกันอีกที เดี๋ยวจะไงจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ ว่าได้สีไหนมาบ้างนะคะ ส่วนพิมพ์ลายก็ยังเหลืออยู่หลายลายนะคะ บางลายก็จะแกะแบ่งออกไปแล้วนะคะ ส่วนม้วนละสองกิโลนะคะ ก็ยังเหลืออยู่นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก นะคะ ตอนนี้จะรีบไปส่งของแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ เลขทะเบียนสวยนะคะทุกคน ซื้อเอาเลยงวดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ